เครื่องยนต์คันนี้จะเป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ ครับ ที่เขาบอกกันว่าทนที่สุดของ Mercedes-Benz ทนแบบไม่ต้องไปเจอหน้าช่างเลยก็คือ โอ เอ็ม หกห้าสี่ อยู่ใน GLC สองสองศูนย์ ดี คันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีรถเบนซ์เข้าใหม่นะครับ ราคาหายไปประมาณล้านห้านะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง รถคันนี้คือ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี คันนี้เป็นตัว Off-Road ครับ โมเดล ดับเบิลยู สองห้าสาม รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคาป้ายแดงนะครับ สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองที่วิสารออโต้คาร์เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผมมีเรื่องเล่าด้วยก่อนที่เราจะไปดูรถ คือผมจะบอกว่าล่าสุดนะครับ ผมได้ไปเที่ยวที่หนึ่งมานะครับ ก็คือแม่ฮ่องสอนนะครับ หรือว่าหมู่บ้านรักไทยนั่นเองที่คุณจะเห็นว่าเป็นแบบเหมือนมีเรือจีนเป็นหมู่บ้านจีนๆอยู่กลางหุบเขาท่ามกลางทะเลหมอกนะฮะประเด็นคือผมนั่งเครื่องบินไปลงเชียงใหม่ครับคุณผู้ชม แล้วก็ผมเนี่ยก็ไปเช่ารถ และรถที่ผมเช่าคือตอนแรกผมจะเช่าคันนู้นคันนี้ เนื่องจากว่าผมอาจจะฉุกละหุกไป ก็เลยไม่ได้รถที่อยากจะได้เลยครับ แล้วรถที่เหลืออยู่ที่ผมได้มาก็คือ Toyota Vios ครับอ้าวแล้วมันเกี่ยวกันยังไง มันเกี่ยวกันอย่างนี้ครับ คือทางจากเชียงใหม่นะครับ ไปหมู่บ้านรักไทยเนี่ยจะมีโค้งทั้งหมดนะครับ สี่พันแปดสิบแปด โค้งครับ ก็คือไป สี่พัน สี่พันแปดสิบแปด ขากลับอีก สี่พันแปดสิบแปด แล้วคุณคิดดูทางขึ้นเขาลงเขา ผมไปด้วย Vios ถามว่าไปได้ไหม ผมบอกเลยครับ ทุกอย่างราบรื่นกลับมาปลอดภัยอย่างที่เห็นนะฮะ แต่ผู้โดยสารนะครับ ที่นั่งอยู่กับผมนะครับ ก็ต้องหลับตลอดทาง เพราะว่าเขาเวียนหัวนะครับ เนื่องจากมันโคลงเคลงเนาะ อาจจะเป็นเพราะช่วงล่างรถด้วยแล้วก็ทางด้วยนะครับ เราก็เบรกไม่ค่อยได้ด้วย เพราะว่ากำลังรถมันไม่ได้เยอะ เราก็อาศัยว่าเหยียบคันเร่ง ผ่อนคันเร่ง เหยียบคันเร่ง ไม่ค่อยแตะเบรกนะครับ ในการไปของผมนะครับ แล้วระหว่างทางเนี่ย ผมต้องบอกก่อน คือ คือเราก็รู้ประสิทธิภาพรถเราแหละ แล้วเราก็มองไปข้างหน้านะครับ ตอนที่ขับอยู่ ผมเจอ จี แอล ซี ขับอยู่ข้างหน้านะครับ ผมรู้สึกว่าเขาขับสบายมากๆเลย ตอนขึ้นเนี่ย ไม่ต้องถามเลยครับ ตอนทางขึ้นผมก็เหยียบคันเร่งนะ แต่เขาห่างผมไปแบบเร็วมาก เพราะว่าพละกำลังเขากับผมเนี่ยต่างกัน และไม่ใช่แค่นี้ ผมเจอทั้ง Fortuner เจอทั้ง Rocco เอยเจอทั้ง Terra ก็ได้แต่อิจฉาว่า ทำไมรถเราไม่มีแรงเหมือนพวกเขาเลยนะ <laughs> นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็กลับมาอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ได้ไปเที่ยวมาแล้วกัน อันนี้ก็เป็นความในใจนะ เพราะว่าผมเคยเห็น จี แอล ซี ผมก็ได้คิดว่าถ้าเราได้ขับ จี แอล ซี บนเขาวันนั้นนะ เราน่าจะสบายใช่ไหม คนในรถเราน่าจะไม่เวียนหัว ไม่รู้สึกคลื่นไส้ นั่งสบายๆจนถึงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมจองรถไม่ทันเลยสักคันนะครับ ก็เลยได้ขับ Vios นะครับ โอเค นอกเรื่องมาแล้ว เดี๋ยวโดนคุณผู้ชมว่าต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ให้ดูสภาพสีรถก่อนเลย คันนี้เป็นรถสีดำนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้สีสวยเลยนะครับไม่มีตำหนิเลยดูล้อด้วยดูล้อล้อไม่ได้เบียดมาเลยนะด้านหลังนะครับด้านหน้าด้วย มาให้ดูล้อไม่ได้เบียดเลยผมบอกเสมอว่าเวลาดูให้ดูฝั่งนี้เพราะทำไมเพราะว่ามันใกล้กับฟุตบาทเห็นไหมครับถ้าฝั่งนี้ไม่ได้เบียดอะไรมาฝั่งนู้นมันไม่มีฟุตบาทอยู่แล้วเนาะส่วนยางจะเป็นยางสัปดาห์ที่สิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสี่นะหนวดยางเต็มๆอยู่เลยนะครับแล้วอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะวิธีดูยางดูยังไงนะครับเดี๋ยวขอดูสีรถก่อนอ่ามาดูกันต่อด้านหน้านะครับ ก็จะมีสะเก็ดหินบ้างคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นนะครับเลขไมล์แปดหมื่นนะครับแล้วก็กระจังหน้านะครับตัวออฟโรดจะเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี จะเป็นคาดเส้นเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น diamond grille นะครับที่เป็นจุดเล็กๆหลายๆอันนะครับอันนี้จะเป็นออฟโรด อ่าดูฝั่งนี้ต่อครับ โอเคคุณผู้ชมตรงนี้จะมีคราบอะไรอ่ะ ให้ผมเดาป่ะเปิดชนกับเสาปูนเสาห้างอ่ะเนี่ยเวลาเปิดปั้งเข้าขอบมุมเสาห้างนะครับเสาที่อยู่ในห้างอะไรเงี้ยหรือเสาอะไรก็ตามนะครับก็จะเป็นอาการประมาณนี้นะครับแต่ทุกอย่างอะเดิมหมดเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูพวกเลเบลมอกยังอยู่ครบเลยเห็นไหม นะ ครบเลยนะครับ โอ้ด้านหลังเป็นไงบ้าง ด้านหลังสวยงามดี diffuser ต่างๆเซ็นเซอร์ต่างๆยังอยู่นะครับอันเนี้ยต้องดูนะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์เขาอยู่ตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับแล้วคันนี้ให้เซ็นเซอร์มารอบคันนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีระบบเอ่อ Park Assist ด้วยนะครับก็คือระบบช่วยเข้าจอดในซองนะครับก็ใครถอยจอดไม่เก่งผมบอกเลยนะรถคันนี้ช่วยคุณได้ Mercedes-Benz เนี่ยหลายๆรุ่นเลยผม test มาหมดแล้วเข้าจอดในซองเนี่ยเนียนกว่าเราจอดเองนะครับเอออันนี้เรื่องจริงนะแล้วก็รถคันนี้อ่ะต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นตัว ซี เค ดี ซี เค ดี ก็คือผลิตในประเทศนะครับอ้าวผลิตในประเทศไม่ดีหรอผมจะบอกงี้ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้ รถยุโรปหลายๆค่ายนะครับผลิตในประเทศไทยและส่งไปขายยุโรปนะครับเพราะว่าทำไมหนึ่งครับคนไทยฝีมือดีนะครับได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ต้นทุนค่าแรงไม่ได้สูงมากแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยคือได้มาตรฐานมากๆหลายๆค่ายจึงมาผลิตประเทศไทยและขอผลิตเป็นพวงมาลัยซ้ายเพื่อนำออกไปขาย ในต่างประเทศอันนี้คือความลับอย่าดูถูกคนไทยนะครับผมบอกเลยโรงงานไทยเนี่ยเนียบมากๆนะฮะอันนี้พูดกันตามตรงนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้พอเป็น ซี เค ดี นะครับคือแต่ก่อนอ่ะโฉมก่อนหน้านี้เขาจะเป็นสองห้าศูนย์ อ่าอันนี้จะมาเป็นอะไรเป็นสองสองศูนย์ถูกไหมครับ GLC สองสองศูนย์ ดี นะครับคันนี้จะไม่มีคำว่า โฟร์เมติก นะครับคันนี้จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็อธิบายให้คุณผู้ชมฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะโคมไฟหน้าขาวใสเท่ากันดูไฟ daylight ดิโหมันเต็ม เต็มดวงได้ใจมากๆนะฮะ โคมไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูดีกว่านะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟฉุกเฉินเลยแล้วกันนะครับ โอเคไหม แล้วเปิดไฟส่องสว่าง โอเคไหมครับ อ่าอันนี้เราก็ให้ดูกันเลยนะครับ โอเคนะอ่าเมื่อกี้บอกว่าจะสอนดูยางใช่ไหมครับตามมาวิธีดูยาง หันอย่างนี้เลยแล้วกัน คุณดูครับ ง่ายๆนะดูเข้าไปที่สะพานยาง นี่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับ มันจะมีอยู่เห็นไหมอันนี้เหลืออีกเยอะๆเลยนะครับความลึกนะครับเห็นไหมตรงนี้ก็มีให้ดูนี่ดูตรงนี้ก็ได้ พื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับสำหรับสะพานยางนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือวิธีดูยางแบบง่ายๆนะครับง่ายที่สุดเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันแล้วก็ดูโครงสร้างด้วย มาครับตากล้อง เข้ามาเลย นี่ครับเปิดเครื่องยนต์ขึ้นมารถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพัน ซีซี นะครับพละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรมาพร้อมกับเกียร์ เก้า จี Tronic นะครับและต้องบอกนะครับอัตราบริโภคน้ำมันของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรรถยุโรปที่เป็นดีเซลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรอ่ะอาวอนโวนะ Mercedes-Benz นะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่เป็นดีเซลทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับและเคยสังเกตไหม ทำไมรถพวกนี้เร่งกันยังไงก็ให้ตายนะครับก็ ไม่มีควันดำออกมา อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเพราะอะไร เพราะน้ำยาแอดบลูนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหนแต่ก่อนอื่นเราขอมาตรวจสอบโครงสร้างก่อนตากล้องมา เริ่มที่น็อตฝากระโปรงนะครับนี่นะครับไม่มีร่องรอยแกะขันไขดูนะเอามือทำอย่างเงี้ยเหมือนประแจเข้าไปหมุนๆด้วยดูมีรอยขรุขระไหมถ้าไม่มีโอเคผ่านด้านข้างเช่นกันนะครับน็อตแผงข้างตรวจสอบเลยนะครับ เหมือนกันทำมืออย่างนี้นะครับแล้วก็ครอบเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนๆดูนะครับ เยี่ยม อ่าตรงนี้ต่อเลเบลมอก เก่าๆซีดๆคุณดูนะมันเก่าไปตามกาลเวลานะครับถ้ามันใหม่หมายความว่าไงครับ ถ้ามันใหม่ก็คือแปะมาใหม่นั่นเองนะครับคุณเชื่อไหมเลเบลพวกนี้ผมเชื่อว่าคนไทยทำเองได้อารมณ์เหมือนสมัยก่อนอะแผ่นซีดีก๊อปที่เขาบอกใครนะ เอ็ดชีแลนมามาเดินคลองถมแล้วเจอแผ่นก๊อปตัวเองป่ะ ผมว่าคนไทยทำได้ทุกอย่างแต่เราต้องตรวจสอบให้มันเก่าไปตามกาลเวลาอย่างเงี้ยถึงจะเรียกว่าเดิมได้นะครับอ่ะถัดมาดูฝั่งนี้กันต่อ เหมือนเดิมนะครับดูเสร็จเอามือไปเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันเคยแกะขันไขหมายความว่าไงหมายความว่าชิ้นเนี้ยเคยถูกถอดออกมาถ้าไม่เคยแกะขันไขแปลว่าชิ้นเนี้ยก็ไม่เคยถูกถอดออกมาถูกไหมครับถูกถอดออกมาเราต้องไปดูว่าเหตุผลเพราะอะไรอีก เขาจะถอดออกมาทำไมครับ ก็มันไปชนมาไงถึงต้องถอดใช่ไหมอย่างอันเนี้ยไม่เคยไขออกมาอันเนี้ยปลอดภัยสบายใจได้อ่ะมาดูต่อน็อตตรงนี้ เหมือนกัน แต่ส่วนมากน็อตฝากระโปรงนะครับถ้าหนึ่งฝั่งไม่เคยถอดอีกฝั่งก็จะไม่เคยถอดนะครับแต่ผมเคยเจอเคสอย่างนี้นะครับ Toyota Fortuner เนาะเนื่องจากว่ารถ Toyota ค่าย Toyota นะโดยเฉพาะ Fortuner เนี่ย โหตั้งแต่ก่อนแล้วฝากระโปรงมันหนักใช่ไหมเขาไปแกะน็อตฝากระโปรงออกเพราะว่าทำไมรู้ป่ะ พอเขาจะติดโช้คครับ เขาจะทำให้เปิดขึ้นมาแล้วแบบไม่ต้องมาแบกน้ำหนักฝากระโปรงไม่ค่อยมาตั้งเข่าซ้ำเสาค้ำไม่ต้องมาคอยตั้งเสาค้ำเขาเลยต้องแกะน็อตฝากระโปรงเพื่อที่จะติดไอ้แผ่นเพจนั้นน่ะเข้าไปแล้วค่อยเอาน็อตฝากระโปรงไขอีกทีเพื่อติดไอ้แผ่นเพจเพื่อที่จะติดตั้งโช้คฝากระโปรงนะครับนะนะแต่ว่ารถยุโรปอย่างเงี้ยเขาให้โช้คหมดแล้วมันก็เลยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลใดๆที่จะต้องแกะคันไขนั่นเองนะครับอาฉนวนกั้นความร้อนดูได้เลยนะครับ และดูเบนซ์เสมอเลยนะครับต้องดูนี่ครับ serial นี่เลย เลขศูนย์เลขศูนย์เหมือนกันขนานกันไหมดูใกล้ๆเลยนะครับเห็นไหม serial นะเห็นไหมเลขสองเลขสองเลขหนึ่งเลขหนึ่งนะครับโอเคนะอย่างนี้รถเดิมแน่นอนการันตีและซื้อรถที่เรานะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำรับประกันซื้อคืนเต็มราคาทุกอย่างที่พูดอยู่ตอนนี้คือหลักฐานครับ อาถัดมาดูกันต่อนะครับ นี่กระจกจะมีโลโก้ Mercedes-Benz แล้วก็ลืมแจ้งนะครับลืมแจ้งขอประทานโทษด้วยนะครับรถคันนี้รับมาจากศูนย์เบนซ์นะครับแล้วก็ประวัติการเข้าศูนย์นะครับต่อประกันกับ Mercedes-Benz ครบถ้วนมีประวัติให้ดูนะครับคุณลูกค้าที่มาชมรถสามารถขอดูประวัติได้เรายินดีให้ดูครับถัดมาต่อนะครับที่กระจกมองข้างอ่ะตัว ซี เค ดี นะครับอันเนี้ย คือกระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวอยู่แล้วแต่นี่ครับในกระจกจะมีตรงนี้ครับ ตัว ซี เค ดี จะเพิ่มตัว Blind Spot เข้ามานะครับแจ้งเตือนมุมอับนั่นเองนะครับบันไดเสริมข้างก็มีมาให้นะครับสวยงามนะแล้วบันไดเสริมข้างถ้ามองจากทางด้านหลังนะผมพาไปดูนะจะเห็นเลยว่า เขาวาง layout มาดีมากมันจะพอดีกับขอบรถมันเหมือนจะยื่นนะแต่จริงๆมันไม่ยื่นคุณดู นะเดี๋ยวดูจากด้านหลังแล้วกันนะครับอ่าด้ามจับประตูนะครับด้ามจับประตูจะเป็น keyless อันนี้จะเป็นทั้งสี่บานเลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จะมี roof rack ให้มาด้วย นะ พูดถึงไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนนะรถหลายๆรุ่นติด roof rack หมดเลยนะแม้กระทั่งอีโคคาร์ แปลกปะผมเจอมาเยอะเลยนะครับเพิ่งเคยเห็นคนใช้ roof rack กันจริงๆนะอยู่แถวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ สภาพแผงข้างนะครับสวยงามนะครับแล้วก็อันนี้จะมีนี่ด้วยคุณเห็นปะแสงสีม่วงคืออะไรคือไฟ ambient light นะครับมีมาให้ปุ่มไม่มีลอกเลยเบาะปรับไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นหนัง Nappa นะครับ แล้วก็ตัวเบาะนะครับเป็นหนัง Artico นะครับ โอเคนะ อ่ะถัดมาดูกันต่อครับประตูบานหลังครับ สภาพแผงข้างก่อนนะครับ สภาพแผงข้างนะครับเห็นไหมครับสวยงามนะครับ เห็นไหมโอ้ลายไม้ทุกอย่างยังสวยอยู่เลยนะครับแล้วก็อ่าดูเบาะภายในนะครับโอ้สวยงามนะครับสวยงาม อ่าโอเคถัดมาต่อเลยนะครับมาดูแผงข้างฝั่งนี้กันก่อนดีกว่านะครับเราค่อยๆไล่ไปนะครับ อ่านี่นะครับแผงข้างนะครับสวยงามนะครับโอ้โหเห็นไหมมี memory ทั้งสองฝั่งเลยนะครับปรับต้นขาก็ได้ ดูคอนโซลฝั่งผู้โดยสารสวยๆเลยนะเห็นไหมโอ้โหเนียนกริบเลยนะครับเบาะดูเบาะ เบาะสภาพสวยงามนะครับ โอเคนะครับอาถัดมาดูประตูบานนี้ต่อเลยนะ สวยงามนะครับสวยงามนะ นะครับโอเคนะสภาพเบาะเป็นไงบ้าง สวยไหมเออสวยเลยนะครับอ่ะมาดูทางด้านท้ายต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเมื่อกี้จะให้คุณผู้ชมดูอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูก่อนนะ จะให้ดูเรื่องบันไดเสริมข้างนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องบันไดเสริมข้าง นะครับ แล้วก็ประตูเบนซ์เนี่ยเสียงปิดมันแบบ มันมันแน่นชอบจังเลยอ่ะมาดูนี่ที่ผมบอกเรื่องบันไดเสริมข้างอ่ะตากล้องถ่ายจากข้างหลังได้ไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดูแง้มๆจากทางด้านข้างเห็นไหม บันไดเสริมข้างมันไม่ได้เกินอะไรเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอ่ะเห็นปะอันนี้คือเห็นไหมด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังผมอะขับตาม จี แอล ซี ผมก็เลยสังเกตสรีระของเขาผมก็เลยเห็นว่าบันไดเสริมข้างมันไม่ได้เกินตัวรถนะเออดีเนาะดีเนาะเออใช่ไหมอันนี้คือเรื่องที่ไปสังเกตมานะครับขับตามอยู่ตั้งนานนะครับเพราะว่า ตอนนั้นไม่มีปัญญาแซงเขานะครับคือเขาว่าขับเก่งนะครับเราก็พยายามแล้วนะแต่ว่าถนนบนเขาแซงอะไรกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เอา Vios หนึ่งจุดห้า ขับไล่ตาม โอเคถัดมาต่อนะครับ ไฟท้ายสวยงามมากๆไฟเลี้ยวก็สวยนะครับนี่ครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะผมบอกแล้วก็คือจากตัวสองห้าศูนย์เนี่ยพอมาเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสองสองศูนย์นะครับ ความเจ๋งคือเครื่องยนต์รหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ เนี่ยผมบอกเลยนะทนสุดๆไม่พัง เป็นเครื่องยนต์ที่แบบ ไม่ได้เจอช่างหรอกผมบอกเลย บางคนเขาขับกัน สี่แสน โลแล้วยังไม่เป็นไรเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์รหัสนี้นะครับ อ่ะกล้องมองหลังมีมาให้นะครับแล้วก็อยู่ใต้ฝาพับนะตามสไตล์ของ Mercedes-Benz นะจะเปิดออกมาใช้เฉพาะตอนที่เราใช้งานเพราะนั้นกล้องจะใส่อยู่ตลอดเวลานะครับปัดน้ำฝนหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ เปิดขึ้นมาครับ อ่าให้ดูนี่ scuff plate ทางด้านหลังพลาสติกยังไม่ถูกแกะเลย สภาพพรมสวยงามมากๆนะครับ มีแผ่นกั้นสัมภาระให้มาพร้อมเลยเห็นไหมครับ เผื่อว่าซื้อผักผลไม้แล้ววางไว้ใต้นี้เพื่อลดความร้อนปะทะโดยตรงนะครับรักษาอาหารรักษาอะไรได้หรือของมีค่าที่วางไว้คนจะได้ไม่เห็นนะครับและนี่ครับจะมีปุ่มนี้ครับ ดีมากนะครับ ดูนะ ปุ่มพับเบาะแถวสองฝั่งนู้นก็มีนะครับ เมื่อพับเบาะเห็นไหมพื้นมันแบนเรียบแบนราบเลยนะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดอ่ะทดสอบระบบ safety ต่อ เมื่อฝาท้ายกำลังปิดแล้วมีคนอยู่หรือเด็กอยู่หรืออะไรชนเบาๆแล้วเด้งขึ้นนะครับ ต่อนะครับถ้าเปิดฝาท้ายขึ้นมาแล้วมีเสาปูนแท่งปูนหรืออะไรมาขวางเราไว้มันจะดันทุลังไหมหรือว่ามันจะหยุดให้เปิดขึ้นมานะครับมีของอะไรมาขวางอยู่นะครับ โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับระบบ safety มีมาให้อ่ะเข้าเบาะแถวหลังกันครับตากล้อง พับเบาะขึ้นให้หน่อย ไม่เป็นไรพี่พับเอง โอเคนะครับ นี่นะครับทางด้านหลังของ Mercedes-Benz GLC นะครับ ก็เบาะหนังอาร์ติโก้สภาพสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับพนักวางแขนมีที่วางของมีที่วางแก้วด้านหลังก็ให้ช่องแอร์มาด้วยนะครับ ด้านหลังให้ช่องแอร์มาด้วย สภาพสวยงามเลยนะ แต่คันนี้ถ้าสังเกตดูนะ เห็นตรงนี้ปะปุ่มพับเบาะไม่มี คันนี้ไม่มีปุ่มพับเบาะตรงนี้นะครับโอเคนะคุณผู้ชม แต่ว่านี่เดี๋ยวผมให้ดูอะไรเลเวลมอกที่ belt ตรงนี้ก็มี ฝั่งนู้นก็มีตากล้องใกล้ๆตากล้องอ่ะ เห็นปะสภาพดีนะครับ มาครับขึ้นเบาะแถวหน้ากัน ขออนุญาตนะครับ ขึ้นเลยครับ โอเค โอ้โห ขออนุญาตปรับเบาะก่อน คันนี้เบาะไฟฟ้านะ ปรับไงก็ได้นี่พนักพิงศีรษะนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ โอเค headroom ก็เหลือประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ headroom เหลือเยอะมากๆนะ เห็นไหมเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อ่ะคอนโซลสวยๆนะ หน้าจอ pop-up นะครับ ตรงนี้นะครับ พลาสติกยังไม่แกะคุณดู เห็นปะผมจะทำให้ดูเฉยๆแต่ผมจะไม่แกะเขาพลาสติกหน้าจอยังไม่แกะเลยนะครับ ช่องแอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือระบบควบคุมแอร์นะครับ เห็นไหมครับ เป็น dual zone ด้วยนะครับ แล้วก็คุณต้องรู้เรื่องหนึ่งนะเกี่ยวกับ Mercedes-Benz ก็คือเรื่องอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ เขาจะปลดทุก สามสิบ นาที แต่ไม่ต้องกลัวเหม็นควันเพราะว่าเขามีฟิลเตอร์ สอง ชั้นนะครับนะขับตามกระบะดีเซลก็ยังไม่ได้กลิ่นเลยนะอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดนะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator นะครับ โทรศัพท์นะครับ รถนะครับ นี่นะครับ การตั้งค่าตัวรถนะครับ ตั้งค่า Assist ตั้งค่าอะไรต่างๆ นะ คุณดูเห็นไหมนี่ควบคุมได้เลยผมเล่นให้ดูเห็นไหมเห็นไหมเล่นได้เลยนะครับ เล่นได้เต็มที่ Vehicle นะครับ ตั้งค่า Dynamic Select นะครับเห็นไหมครับ ตั้งค่าแสง อ่า Light นะ Ambient Light นะครับ คุณก็สามารถปรับ Ambient Light ได้นะครับเห็นไหมปรับสีนะครับ จะเอา Ambient Light สีอะไร Multi Color หรือว่าอะไรนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ความสว่าง สามารถปรับความสว่างได้ก็คือด้านหน้ากับด้านหลังแยกกันเนาะ แยกเป็นโซนนะครับ นี่ปรับเลยนะครับ แล้วทุกอย่างอยู่ในเนี่ย touchpad ตรงเนี้ย โอ้สะดวกมากๆนะฮะ แล้วคันนี้ก็จะมีระระบบ tele นะครับ Diagnostic นะครับเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอส โอ เอส หรือ Mercedes Me นะครับ อยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงออโต้นะครับ อ่ะ มาดูต่อ ที่วางของที่วางแก้วนี่ หรือว่า Dynamic Select เราปรับตรงนี้ก็ได้ เมื่อปรับก็เห็นไหมครับ ปรับในหน้าจอนะครับ ช่วงล่างคันนี้จะเป็นแบบ comfort นะ บอกก่อน อ่ะ คันนี้นะครับ นี่ Auto Start Stop ก็ไม่ต้องใช้เนาะ แล้วก็นี่อันนี้ความความเจ๋ง ระบบช่วยเข้าจอดอัตโนมัติเห็นไหมครับ นี่นะ ใครจอดรถไม่เก่งถอยไม่เก่งนะ ผมบอกเลย ผม test มาแล้ว ผมยอมรถเก่งกว่าผมจริงๆ จอดเนียนมากไปกับตากล้องตากล้องยังช็อกเลยแบบ พี่ทำไมมันจอดเนียนจังนะครับ จอดขนาบข้างด้วยนะวันนั้นที่ไป test นะฮะ ปึ๊บ นี่ ช่องวางของตรงกลางนะครับ มีมาให้แล้วก็ มีตัวพ่วงนี่เห็นไหมครับ ของ Mercedes-Benz นะครับ ของ Mercedes-Benz นี่ Mercedes-Benz นะครับ ตัวแปลงเป็น ยู เอส บี นะครับ เป็นสาย Data นะครับ แต่ถ้าใครใช้พวก iPhone ตัวใหม่หรือ Samsung เขาจะเป็นสาย Type C สองข้างมาอยู่แล้ว ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม อ่ะ ถัดมาพวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัยเป็นหนัง Nappa นะฮะ แล้วก็เป็น Multi Function เป็น touchpad ทั้งสองฝั่ง อันนี้ อันนี้จะเป็นเอ่อ cruise control นะครับ ไมล์แปดหมื่นนะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงแตรไหม น่ารักไหมเสียงแตรได้ยินไหมน่าจะได้ยินอยู่เนาะ โอเค คันนี้ก็ได้เรื่องของความสะอาดแล้วกันนะครับ เน้นเรื่องของความสะอาดเป็นหลักนะ แล้วก็ความสวยความใหม่ความสด รถคันนี้ค่อนข้างที่จะสดมากๆเลยนะครับ ไปเราลงไปด้านล่างรถกันนะครับ ขอย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้คือ Mercedes-Benz GLC สองสองศูนย์ ดี ตัว Off-Road รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เลขไมล์แปดหมื่น นะครับ ราคาจาก สามล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และทางวิสารออโต้คาร์ของเรานะครับ ยังมีรถยนต์ให้เลือกอีกมากมายหลายคันเลยนะครับ ยังมีเบนซ์อีกเยอะนะ ซี แอล เอ ซี สามห้าศูนย์ อี สามห้าศูนย์ อาร์ Class หรือว่าไม่ว่าจะเป็นรถตู้หรูนะครับ ก็ยังมีให้เลือกนะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถ และวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ